สวัสดีค่ะ น้องเดียค่ะ content creator ของ pantiptv ค่ะ วันนี้นะคะ น้องเดียจะมาบอกวิธีการจัดห้องสไตล์ลิเดียค่ะ ค่ะ มี 3 ข้อใหญ่เลยค่ะ 1 ค่ะลิเดียจะเลือกโทนสีที่ตัวเองชอบก่อนนะคะ ว่าตัวเองอะค่ะชอบสีไหนแบบไหนค่ะ เพราะวิธีการเลือกสีที่เราชอบมันจะทำให้เวลาเราอยู่ในห้องสบายใจขึ้นค่ะ ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ น้องเดียก็จะดูขนาดห้องนะคะ ว่าขนาดห้องของน้องเดียค่ะจุเตียงได้ขนาดกี่ฟุต ตู้เสื้อผ้าตู้เครื่องแป้งได้ขนาดเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่นะคะ ถึงข้อท้ายแล้วนะคะ ข้อท้ายคือสำคัญมากของเดียเลย เดียจะเป็นคนที่ชอบซื้อเป็นเซ็ตห้องนอนค่ะลูกค้า เหมือนชุดนี้ค่ะที่เดียนั่งอยู่นะคะ เป็นชุดห้องนอนคาราร่าราคา 13,990 บาท ชุดนี้ก็จะได้เตียงได้ตู้เสื้อผ้าได้ตู้เครื่องแป้งนะคะ ลูกค้าขาเป็นเซ็ตแบบนี้ลิเดียชอบค่ะ เพราะว่าง่ายในการจัดห้องของลิเดียค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ลิเดียอยากจะถามลูกค้าว่าชอบกันไหมคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าคนไหนยังคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะจัดห้องแบบไหนสามารถทักเพจมาถามลิเดียได้นะคะ ว่าจะเลือกแบบไหนโทนสีไหนขนาดเตียงเท่าไหร่สามารถทักแชทมาปรึกษาลิเดียได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถูกดีมีมาตรฐานบริการเยี่ยมค่ะ อย่าลืมนะคะ ที่ pantiptv เท่านั้นค่ะ